การเมืองคือไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว
ไม่รู้
ประชาธิปไตยกินได้เหรอ
การเมืองคืออะหยัง
ไม่รู้
วันวันส.ส.
เจ้า
เขาทำไรกันอะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ไง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองเรื่องใกล้ตัว
พอดแคสต์ที่จะมาทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกคน ผมสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
ผมสสเติ้ลวรภพวิริยโรจน์ทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว
ถ้าอยากรู้มาติดตามฟังพวกเรากันนะครับ
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกครั้งนะครับ กับการเมืองเรื่องใกล้ตัวพอดแคสต์ครับ
ครับ ก็ผมเท้งนะครับมาพร้อมกับพี่มานพ
ครับ
ครับ
อ่าวันนี้สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ครับผม นะครับ
ตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อ่าวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องอะไรครับ พี่มานพลองลองแชร์กับท่านผู้ฟังฟังนิดนึงครับ
อ่า ครับ
จริงๆแล้วผมเป็นตัวแทนของคนที่อยู่ในในป่า
ครับ
นะครับ ในภูเขาในพื้นที่ชนบทอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ประเด็นที่ผมเข้าใจว่าเป็นที่รับรู้รับทราบของของทุกฝ่ายแล้วก็คือกรณีพี่น้องที่พี่น้องกะเหรี่ยงที่บางกลอย
ครับ
นะครับ ที่อุทยานแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่อยากจะมาสื่อสารมาพูดคุยกับพี่น้องคนในเมืองว่าพวกเราอยู่กันยังไงทำมันเกิดปัญหาอย่างไรประมาณนี้ฮะ
ครับ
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 ก็ก็คือเหมือนตามแฮชแท็กที่ว่า Save บางกลอยนะครับผมคิดว่าอ่าบางคนหลายคนก็อาจจะทราบข่าวสารข่าวสารมาแล้วบ้างแต่ผมก็ยังเชื่อว่าบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องราวละเอียดนะครับ
อืม อืม
เพราะ
อืม
ใช่ครับ
ว่ามันว่าตอนนี้ข่าวมันเยอะเหลือเกินนะนะผม
ครับ
อืม
ก็เลยคิดว่ามาเล่าให้พี่ท่านผู้ฟังเนี่ยลองฟังกันดูจากมุมมองอ่าของสสชาติพันธุ์ของเราที่ไปอยู่หน้างานเลย
ครับ
แล้วก็ไปดูเรื่องราวจริงๆมาเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับก็
ครับ
ก็ลองให้อาจจะให้พี่มานพเนี่ยลองเล่าสักสักสักเล็กน้อยว่าสถานการณ์เนี่ยมันมันที่มาอย่างไง
ได้ครับ
ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเลยอ่า
อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วเราค่อยมาโฟกัสที่ปัญหากับแนวทางแก้ไข
อ่าได้ครับเอาสั้นๆก็ได้พี่
ได้ครับ
อืม
ครับ จริงๆ พี่น้องกะเหรี่ยงที่บางบางกลอยเนี่ยนะครับ ก็คือว่า เอ่อคนที่มีมีลักษณะหรือว่าอยู่ในป่าอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะพี่น้องกะเหรี่ยงบางกลอย
ครับ
ทั้งประเทศเนี่ยทั้งคนที่เป็นชาติพันธุ์และคนไทยทั่วไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อยู่ในเขตป่าสถานะคืออยู่ในเขตป่า
ครับ
นะครับ จะอยู่ก่อนหรือว่าหลังประกาศกฎหมายเนี่ยพี่ว่านี่เป็นรายละเอียด
อืม
รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ สี่พัน ชุมชน
สี่พัน
อืมสี่พันชุมชน
ครับไม่ใช่น้อยนะฮะไม่ใช่เฉพาะคนเอ่อคนกะเหรี่ยงที่บางกลอยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเนี่ยอยู่ในสถานะเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าคนเหล่านี้อาศัยอยู่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจะอยู่ในเขตป่าสงวนอยู่ในเขตอุทยาน
อืม
หรืออยู่ในเขตของของรัฐไม่ว่าจะเป็นที่ราชพัสดุ
ครับ
ครับ
ที่เขตทหารนะอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในที่ของหลวงหมดเลย
ครับ
อืม
ประมาณ สี่พัน ชุมชน เฉพาะที่อยู่ในเขตป่า เรายังไม่รวมรวมๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในสถานะของอยู่ในเขตป่าเนี่ยก็
อืม
ครับ
ประมาณ สิบ ล้านกว่าคน
อืม
ครับ
อันนี้เยอะมากนะครับ
อืม
คืออยู่คือไม่มีโฉนดที่ดินนะฮะ
อืม
อันนี้ก็เยอะมากแต่ประเด็นกรณีบางกลอยเนี่ยผมเข้าใจว่ามันมีความซับซ้อนมาก
ครับ
ครับ
ขึ้นนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์
อืม
นะครับ ป่าอนุรักษ์ก็คือเขตอุทยานเนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อเท่าที่ผมเข้าใจว่าคนในเมืองทราบข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นว่าเขาอยู่มานานตั้งแต่ สองพันสี่ ร้อยห้าสิบห้า อะไรพวกนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นคนดั้งเดิมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยเป็นคนชนเผ่าที่อพยพมาไม่ใช่คนไทยพูดไทยไม่ชัดอะไรพวกนี้ผมคิดว่า
ครับ
มันมีมันมีประเด็น สองสาม เรื่องนี้ที่มันเป็นการความขัดแย้งกันในเชิงทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ข้อเท็จจริงในพื้นที่
อืม
ครับ
ยังเห็นภาพไม่ตรงกันอยู่
อ่าแล้วแล้วทำไมอยู่ดีมันเป็นประเด็นขึ้นมาครับ
ใช่ฮะ จริงๆแล้ว พี่น้องที่บางกลอยเนี่ยถูกอพยพอย่างเป็นทางการเนี่ยคือการผมใช้คำว่าการ บังคับยกย้ายโดยไม่สมัครใจ
ครับ
นะครับตามหลักข้อตกลงสากลที่ประเทศไทยได้ลงนามเอาไว้เนี่ย
ครับ
อืม
เมื่อปี สามเก้า
อืม
นะครับช่วงนั้นก็คือมีนโยบายเกี่ยวกับการอนุรักษ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
นะครับมีการประกาศเขตอนุรักษ์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ ปี สามเก้าเนี่ยมีการอพยพลงมาไว้ที่บ้านโป่งลึกซึ่งเป็นบ้านกะเหรี่ยงเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่ามารวมกันนะครับทีนี้มันก็มีกลุ่มประชาชนกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือได้ หมายความว่าตามที่รัฐสัญญาว่าจะให้ที่ดีทำกิน
อืม
อะไรประมาณนี้ดูแลความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
ปรากฏว่ามันมีปัญหาคือที่ทำกินไม่เพียงพอหรือที่ทำกินไม่ดีหรือบางคนได้ไม่ครบเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ก็หนีกลับไปที่หมู่บ้านเดิมคือที่อยู่เดิม
ครับ
อืม
นะครับ พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย เข้าใจว่าคนไทยก็จะรู้คือมี มีเหตุการณ์ฮอตกสามลำคนตายอยู่ สิบเจ็ด คน
ครับ
ครับ
นะครับที่เราเข้าใจว่าเป็นยุทธการตะนาวศรี
ตนาศรี
อืม
มีการบังคับโยกย้ายอพยพอีกหนึ่งรอบ
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ปีปีหกสี่เนี่ย คนที่ถูกอพยพในรอบปีห้าสี่เนี่ยก็คือที่ดีทำกินที่รัฐสัญญาว่าจะให้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมก็คือ ยังทำกินไม่ได้ยังได้ไม่ครบ
อืม
ประกอบกับเรื่องของ โควิดเนี่ยพี่น้องประชาชนก็บอกว่าถ้าอยู่อย่างนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าการรับจ้าง
ครับ อืม ครับ
ปกติคนที่ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยเขาจะไปรับจ้าง
อืม
กับคนในเมืองพอไม่มีการรับจ้างเนี่ยก็คือเขาต้องคิดถึงว่าเขาจะมีชีวิตรอดยังไงเขาก็เลยตัดสินใจคือฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยก็คือเขาตัดสินใจจะกลับไปอยู่
อืม ครับครับ อืม
ในที่เดิมของตัวเอง
ครับ
อืม
อันนี้ครับ
อ๋อโอเคงั้นผมทวนใหม่ก็คือมันเป็นชุมชนดั้งเดิมที่อยู่ในเขตอุทยานเนี่ยแหละแต่ว่าอ่าไม่มีการความพยายามในการอพยพลงมานะ
ครับครับ ครับ ครับ
อืม
ครับจริงๆสองรอบแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่ารอบล่าสุดเนี่ยก็คือช่วงพอดีเป็นช่วงกับโควิด
ใช่ครับ
คนที่ดั้งเดิมเนี่ยอพยพลงมาเนี่ยรัฐอาจจะสัญญาว่าจะให้ที่ดินทำกินอะไรนี่เนาะ
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าแน่นอนอ่ะขึ้นชื่อว่าที่ดินบางทีมันก็มีที่ดีที่ไม่ดีถ
ใช่คูรับ
กไหมครับที่เหมาะไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับพอโควิดคนทำงานในเมืองไม่ได้รับจ้าง
อืม
อืม
ในเมืองไม่ได้คนที่ไม่มีที่ที่ดีเนี่ยที่ทำทำ ปลูกเกษตรได้เนี่ย
อืม
ก็เลยต้อง หนีกลับเข้าหนีกลับเข้าไปที่เดิม
ขอขอใช้สิทธิ์ตัวเองที่กลับไปในที่ถิ่นฐาน
ใช้สิทธิ์กลับไปที่เดิม อ่า
อืม
ดั้งเดิม
ครับเพราะคิดว่านั่นก็คือเหมือนกับเราเกิดมาตรงนั้นอ่า
ใช่ครับ
อืมแต่จริงๆเพื่อไม่ให้เป็นการเข้าใจผิดของท่านผู้ฟังจริงๆ
ผมก็ก็
ครับ
ครับ
เมื่อกี้พี่มานพเนี่ยถ้าเล่าเนี่ยเราลองไล่เรียงไทม์ไลน์ดีๆนะพี่มานพอาจจะใช้คำว่าเอ่อมีเอ่อกลุ่มชาติพันธุ์หรือคนในพื้นที่เดิมเขาพยายามจะเข้าไปอยู่ในที่ที่เป็นที่อุทยานหรือว่าที่ดิน
อืม
ครับ
ที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยฟังแล้วอาจจะเข้าใจผิดจริงๆต้องตั้งประเด็นให้ตรงกันก่อนก็คือ
ครับ
กลุ่มเนี้ยเขาอยู่ในที่ดินตรงเนี้ยมานานแล้ว
ครับ
แล้วรัฐเพิ่งจะไปประกาศเป็นที่อนุรักษ์ทีหลัง
ใช่ครับ
แล้วก็ไปไล่เขาลงมา
ใช่ครับ
แต่ทีเนี้ยจาก สี่พัน กว่าชุมชนเนี่ยบางกลอยมันพิเศษกว่าที่อื่นตรงที่ที่เป็นกระแสข่าวดังๆ
ครับ
ก็เนื่องจากว่ามีประเด็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปทำอะไรไม่ถูกต้องกับกับชาวกลุ่มนั้นด้วยหรือเปล่าครับชาวบางกลอยกลุ่มนั้นด้วย
ปีปีห้าสี่เนี่ยข่าวที่ที่เราเห็นนะก็คือมีการเข้าไปคล้ายๆบังคับให้มีการอพยพยกย้ายมีการ
ครับ
เผาบ้านแล้วก็เผายุ้งฉาง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแล้วก็ผมเข้าใจว่าสังคมไทยรับรู้เยอะที่สุดก็คือเรื่องของห่อตกนี่แหละฮะเป็นเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็กรณี
อืม
ผู้นำชุมชนคือคุณบิลลี่นะครับได้ออกมาเรียกร้องสิทธิชุมชนตรงนี้แล้วก็
ครับ ครับ
ท้ายที่สุดเราอย่างที่เราทราบก็คือ ถูกอุ้มหายไปอันนี้ก็
ถูกอุ้มหายไป อืม
ยังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมอยู่
ครับ
ก็มันก็เลยเป็นเป็นเคสพิเศษนิดหนึ่งว่า
อืม
มีมีอำนาจรัฐเข้ามาเข้ามาบังคับยกย้ายเนี่ยมันก็เกิดการสูญเสียผู้คนมีการ
อืม
ใช้ความรุนแรงอะไรพวกนี้ฮะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สี่พัน ชุมชนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาติพันธุ์นะฮะ
ครับ
ครับ
คนไทยทั่วไปภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเนี่ยยังอยู่ในสถานะที่อยู่อาศัยกับป่า
อืม
ผมอยากจะให้มองอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนอยู่กับป่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอาคนในเมืองเนี่ยเข้าไปบุกรุกป่า
อืม อืม
ครับ
นะครับอันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยครับว่าป่ามันควรจะอยู่แต่ว่า คนคนกับป่าที่อยู่ร่วมกันได้คือมันต้องเป็นคนดั้งเดิมที่เขาอยู่ตรงนั้นมาก่อน
ครับ
อืมครับ
อยู่ก่อนที่กฎหมายประกาศอยู่ก่อนที่นโยบายจะมี
ครับ
ซึ่งหมายความว่าโดย โดยโดยธรรมชาติเขาก็อยู่เป็นระบบนิเวศเขาก็อาศัยป่าอยู่แล้วที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าอย่างกรณีบางกลอยเนี่ยถ้าเอาปีสองพัน
อืม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าหรือชุมชนอื่นเนี่ย ถ้าเขาเป็นผู้ทำลายป่านี้มันไม่เห็นมันไม่มีป่าให้ให้เราเห็นแล้ว
ครับ
อืม
ป่าแม่น้ำเนี่ยมันก็เหมือนชีวิตของเขา
ครับ
ถ้าเขาทำลายเนี่ยเขาจะมีชีวิตอยู่ไง
ครับ
อืม
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างถ้าดูแผนที่ประเทศไทยนะครับตั้งแต่เชียงรายไปถึงประจวบเนี่ยก็จะมีพี่น้องชนเผ่าเผ่าต่างๆแล้วก็มีพี่น้องคนไทยพื้นราบคนไทยทั่วไปอยู่อาศัยเนี่ย ป่าทั้งหมดแต่สีเขียวทั้งหมดที่เหลือป่าอยู่เนี่ยมีคนอาศัยอยู่เกือบทั้งหมด
อืม
ยกเว้นบางพื้นที่ที่เป็นป่า ป่าความเชื่อหรือว่าป่าต้นน้ำจริงๆเนี่ยเขาไม่อาศัยอยู่เพราะคนที่อยู่สายป่าต้องใช้น้ำต้องใช้ป่าต้องใช้อาหารทุกอย่างมาจากป่า เพราะนั้นมันไม่มีใครที่จะเอ่อ จะคิดที่จะทำลายหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองหรอกครับ
อืม
ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ระบบป่าเนี่ย มีการถูกทำลายคือระบบพืชเศรษฐกิจพืชพลังงาน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด
อืม ครับ
อืม
ไม่ว่าการเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยเข้ามา
ครับ
เข้ามาลุกพื้นที่ระบบการเกษตรแบบนี้มันเป็นระบบการเกษตรที่จะต้องคงที่จะต้องเติมความเป็นวิชาการเติมปุ๋ยเติมยาลงมาเนี่ยเพราะนั้นก็คือ
อืม
อืม
ทำให้ระบบรูปแบบกันมันเปลี่ยนเนี่ยมันทำให้
ครับ
หลายพื้นที่ในเขตป่าต้นน้ำเนี่ยที่มีไร่ข้าวโพดเข้ามาเนี่ย
ครับ
ถามว่าชาวบ้านทำไมต้องปลูก
ครับ
ก็ก็มันมีคนซื้อชาวบ้านก็ตอบอย่างนี้ฮะ
ครับ
แล้วถามว่าใครซื้ออันนี้ก็ต้องไล่ไปห่วงโซ่อุปทานสุดท้ายก็ต้องมาจบที่ โรงงานอาหารสัตว์
อืม
โรงงานอาหารสัตว์ไปที่ไหนก็ต้องไปสู่ให้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
และไก่พวกนี้ก็มาอยู่เนี่ยก็ไปอยู่ใน ในห้าง
ครับ
อืม
ในร้านร้านสะดวกซื้อที่เรากินกันไม่ว่าจะเป็นไก่
ครับ
อืม
ทอดหมูอะไรเนี่ยฮะ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในเมืองก็มีส่วนในการที่สนับสนุนให้ ให้มีการปลูกข้าวโพด
อืม
นะฮะนึกว่าถ้าถ้าเรามองแบบห่วงโซ่อุปทานนะฮะมันเกี่ยวข้องกันหมดเลย
ครับ
ครับ
อืมก็ก็กลับมานิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วแหละเราเนี่ยเอ่อไม่ได้สนับสนุนว่าให้คนเมืองรุกป่านะแต่เราสนับสนุนให้คนคนพื้นเมืองเนี่ยที่เกิดมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ร่วมกับป่าได้
ใช่ฮะ ครับ
เพราะเราเชื่อว่าจริงๆเขา
ใช่ครับ
อ่า
อยู่ร่วมกับป่าเขาไม่ต้องการทำลายป่า
ถูกต้อง
จริงๆเพื่อให้เป็นข้อมูลที่แบบดูน่าเชื่อถือและจับต้องได้เนี่ยก่อนเข้ารายการเนี่ยพี่มานพได้แชร์กับผมกับเติ้ลว่ามีองค์กรนานาชาติองค์กรหนึ่งที่เขาทำตัวเลขทำวิจัยออกมาแล้วใช่ไหมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยป่าที่หลงเหลือมากที่สุดในพื้นที่ในโลกนี้เลยนะไม่ใช่ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คือป่าที่อยู่ร่วมกับชนเผ่าพื้นเมืองได้ใช่ไหมลองลองแชร์เรื่องนี้ให้ฟังนิดนึง
ใช่ จริงๆแล้วองค์กรอย่าง ไอ ยู ซี เอ็น นะฮะเขาเป็นองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์
ครับ ครับ
ระดับโลกเลยนะครับเขาก็ลงพื้นที่ทั่วโลกเนี่ยปรากฏว่าป่าที่เหลืออยู่เยอะและสมบูรณ์เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าพื้นเมือง
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นแถวลาตินไม่ว่าจะเป็น ในเอเชียก็ดี
อืม
หรือทวีปอเมริกาใต้ก็ดีเนี่ยเราเราก็จะเห็นว่ามันมีผืนป่าผืนใหญ่เพราะคนเหล่านี้เนี่ยเขามีองค์ความรู้และมีวิถีชีวิตที่อยู่กับป่า
อืม อืม
คือเวลาเราคนเมืองคิดเนี่ยเวลาถนนตัดเข้าไปเวลาอะไรเข้าไปเนี่ยมันต้องมีคนบุกรุกมันต้องมีคนเอ่อ
อืม
เอ่อเข้าไปใช้ทรัพยากรต้องมีรีสอร์ทอะไรพวกนี้นะครับผมคิดว่านี่วิธีคิดของของคนในเมือง
ครับ อืม
เพราะว่ามันอยู่ในกระบวนมันอยู่ในรูปแบบของการต้องแย่งชิงทรัพยากรใช่ไหมครับแต่
ครับ
ทัศนคติหรือปรัชญาของคนที่อยู่ในป่าเนี่ยก็คือว่ามันเป็นบ้านของเขาถ้าถ้ามีคนอื่นเข้าไปเยอะๆเนี่ยเขาจะมีปัญหา
อืม
ถ้าเขาใช้แบบ แบบเพื่อตอบโจทย์ทุนหรือว่าหาเงินเนี่ยก็มีปัญหาแต่ว่าเขาอยู่เพื่อดำรงชีพ
อืม
แต่ว่ากระบวนการที่มันถูกทำลายที่ป่านต้นน้ำในพื้นที่ภาคเหนือก็ดีหรือหลายพื้นที่ก็ดีไม่ว่าภาคใต้จะเป็นสวนยางสวนปาล์ม หรือว่าที่ประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพืชเศรษฐกิจ
ครับ
อืม
พืชพลังงานพืชอาหารสัตว์เข้าไปลุกป่า
อืมครับ
นะครับมันก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้ มันมีปัญหาแต่ถ้าเรายืนยันว่า
ครับ
ชนเผ่าพื้นเมืองชาติพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเขาดำรงตามวิถีจารีตเดิมเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องไปเติมอะไรมากเนี่ยเขาก็อยู่แล้วก็พิสูจน์ชัดเจนหรือว่าทั่วโลกเนี่ยชนเผ่าพื้นเมืองอยู่ที่ไหนเนี่ยป่าก็จะอยู่สมบูรณ์ที่นั่นครับ
อืม ครับ ทีนี้เนี่ยมันมันก็มีเอ่อข้อโต้แย้งอันหนึ่งเรื่องไร่หมุนเวียน
ครับ
อืม
ครับ
ผมว่าเนี่ยก็ยังมีความเชื่อหรือว่าความเข้าใจผิดๆค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับพี่มานพลองเล่าหน่อยเพราะว่าเอ่อแม้จริงๆผมมันมีในหนังสือหนังสือเรียนนะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
ของคนเมืองเนี่ยเขาก็จะพยายามพูดว่า
อ่า
ไล่เลื่อนลอย
ไอ้การเอ่อการทำไร่เลื่อนลอยเนี่ยมันคือการทำลายป่า
ใช่ ใช่
ผมก็โดน
ทำให้
ครับ
ปลูกฝังมาอย่างนั้นเหมือนกันนะ
เอ่อทำให้ว่าพื้นที่ป่าเราหายไปเพราะว่าเหมือนกับต้องทำทำถางป่าไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ฮะ ครับ
อืม
พี่มานพลองลองอธิบายอันนี้ให้เผื่อ
คือคือคือ ผมคิดว่าคนในเมืองต้องจินตนาการว่าระบบการเกษตรในโลกเนี่ยมันมีกี่รูปแบบ
อืม
ครับ
ถ้าเป็นทุ่งหญ้าใช่ไหมครับอย่างอย่างมองโกเลียเนี่ยก็จะเป็นชนเผ่าเร่ร่อนก็จะเลี้ยงสัตว์
ครับ
ครับ
เขาทำอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเราไปอยู่ที่อเมริกาก็จะเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลย กิน กี่เอเคอร์กี่เฮกตาร์ก็ว่าไปมีฟาร์มขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าเราไป ทะเลทรายมันก็จะมีรูปแบบการเกษตรปศุสัตว์เหมือนกัน ทีนี้ในพื้นที่ราบภาคกลางเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ราบพื้นที่อุ้มน้ำก็จะมีการทำ ซ้ำได้นะครับเพราะว่าหน้าดินมันไม่ไหลไปไหนเป็นที่ราบนะฮะทีนี้ระบบไร่หมุนเวียนคือระบบการเกษตรนิเวศชนิดหนึ่ง
อืม
ซึ่งจะต้องทำในป่าแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความ slope สูง
ครับ
จะใช้จะใช้พื้นที่ซ้ำที่เดิมเลยไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเลยต้องหมุนเวียน การหมุนเวียนก็คือว่าสมมติว่าครอบครัวผมเนี่ย จะใช้ประมาณสักห้าไร่ห้าไร่ก็คือ แปลงที่หนึ่งอันนี้ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีที่เจ็ดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณเจ็ดปี นะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์ของพื้นที่บางพื้นที่ที่สมบูรณ์เยอะเนี่ยก็จะห้าปีบางพื้นที่ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะเป็นอาจจะแปดปีก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือใช้แค่หนึ่งปี แล้วก็จะหมุนแปลงที่สองแปลงที่สามแล้วก็พอถึงรอบก็จะกลับไปหมุนที่เดิม นะครับหมุนอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งซึ่งหมายความว่า ลักษณะรูปแบบการเกษตรที่เราเรียกว่าไร่หมุนเวียนเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะประเทศไทยครับ ที่ประเทศลาวก็มีทั่วโลกที่มีชนเผ่าอยู่ที่อยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ย
ครับ ก็คือที่มันเป็นพื้นที่ภูเขา
พื้นที่ภูเขาครับ
อ่ามันเป็นมันเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของของ
วิถีชีวิตมันมันคือรูปแบบการเกษตรชนิดหนึ่งที่อยู่ในโลกนี้
ครับ อืม
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่รูปแบบการเกษตรเพื่อตอบโจทย์เรื่องการค้าขาย
ครับ
อืม
แต่มันเป็นการเกษตรเพื่อยังชีพ
อืม
ครับ
นะครับแต่
ความหมายของของพี่มานพก็หมายถึงว่าเมื่อกี้ที่ผมฟังแล้วผมได้ความรู้ข้อหนึ่งนะที่บอกว่าพอครบจะครบห้าปีแปดปีก็ตามแต่แล้วกลับมาที่เดิมเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าถางแล้วก็ถางไปเรื่อยๆถูกไหมตามความเข้าใจที่ผมได้ปลูกรับการปลูกฝังมาแต่เด็กที่บอกว่าการทำไร่เลื่อนลอยมันเป็นการทำลายป่าเนี่ยมันเหมือนแบบ
ครับ ครับ
ทำไปเรื่อยๆแล้วทำให้ป่ายิ่งเสื่อมโทรมนึกออกไหมฮะ
ครับ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยเราต้องบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาไม่ได้อัดว่าง่ายๆคือเขา สี่พัน กว่าชุมชนเนี่ยแต่ว่าง่ายๆตอนอยู่ในป่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะชุมชนเมืองคนไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ใช่ครับ
เพราะนั้นพอมันตีวงอยู่ว่าทำไปจากสามปีห้าปีหรือแปดที่กลับมาที่เดิมเนี่ยมันก็ถูกจำกัดวงอยู่เท่านั้น
คือคือคือตัวไร่หมุนเวียนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าชุมชน
ใช่ไหมครับ
สี่พัน ชุมชนเนี่ยจะทำจะทำแบบนี้หมดนะฮะ
อืม ครับ
บางชุมชนก็ปรับตัวแล้วเป็นการท่องเที่ยวจนว่ามันเริ่มเป็นเป็นชุมชนที่
อืม
การพัฒนาเข้ามาถึงแต่ระบบไร่หมุนเวียนเนี่ย
ครับ
มันส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับกลุ่มพี่น้องกะเหรี่ยงกับพี่น้องลัวในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
อืม
เพราะว่าลักษณะพื้นที่ที่ที่เขาอยู่เนี่ย มันมันไม่สามารถจะทำรูปแบบการเกษตรอื่นได้
ครับ
นะครับเขาก็ทำเพื่อยังชีพ ยังชีพตรงนี้คือจริงๆรายละเอียดเรื่องเรื่องไร่หมุนเวียนเนี่ยผมคิดว่ามันมีมิติเรื่องวัฒนธรรม
ครับ
มันมีมิติเรื่องของตัวนิเวศป่ามันมีมิติเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร
ครับ
อย่าง ไร่ปีแรกเนี่ยก็คือถ้าคุยกับอาจารย์อาจารย์นักวิชาการก็คือว่า
อืม
คือนกในประเทศไทยเนี่ยอาศัยไร่เนี่ยในการในการทำมาหากินเยอะมาก
ครับ
นกประมาณเจ็ดร้อยกว่าชนิดในประเทศไทยเนี่ยถ้ามันไม่มีฟาร์มไร้เนี่ย นกเหล่านี้อาจจะสูญพันธุ์เพราะฉะนั้นคือมันคือระบบนิเวศหนึ่งพอปีปีที่สองเราย้ายไปแปลงสองเนี่ยปีแรกมันก็คือเป็นทุ่งหญ้า พวกกระต่ายเอ้ยพวกไก่ป่าพวกนกเนี่ยก็จะมาอาศัยกิน เอานกพวกนี้นอนที่ไหนไปนอนที่แปลงที่สี่ พอแปลงที่สามพวกหมูป่าเริ่มมาแล้ว พอแปลงที่ห้าพวกเก้งเนี่ยฮะคือมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ ซึ่งงานวิชาการมันก็มีอยู่แล้ว เออผมยังยืนยันนะที่ไหนชุมชนไหนทำไร่หมุนเวียนเนี่ยที่นั่นมีป่า นะครับที่ไหนทำไร่หมุนเวียนที่นั่นจะไม่มีแลนสไลด์จะไม่มีจะไม่มี soil erosion แต่ถ้านี่ที่ไหนที่ปลูกข้าวโพดถ้าที่ไหนที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยที่นั่นจะมี soil erosion และจะมีแลนสไลด์
ครับ
อันนี้เราเราเรา พิสูจน์ได้เลยฮะ
ก็คือมองมองกลับกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยไร่หมุนเวียนจริงๆมันเหมือนแค่ยังชีพ
ครับ
อ่าก็คือปลูกไร่แปลงหนึ่งปีหน้าไปปลูกแปลงหนึ่งแต่ว่าแปลงเดิมเนี่ยมันก็จะค่อยๆพัฒนา
ขึ้นมา
โตขึ้นมาเป็นป่าเหมือนเดิม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกเป็นพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยปลูกแต่ข้าวโพดเนี่ย เออมันเหมือนกับว่า เออมันจะต้องปลูกให้เยอะ
ครับ
ถูกไหมครับแล้วแล้วหน้าดินมันก็จะค่อยๆเสื่อมลงไปเพราะว่ามันไม่ได้กลับมันไม่ได้มีการกลับมาเป็นป่า
สิ่งที่จะตามมานะถ้าเป็นพืชเชิงเดี่ยวผมยกตัวอย่างข้าวโพดเนี่ยซึ่งเป็นเป็น เป็นเป็นโจทย์ท้าทายระหว่างปัญหาไฟป่าหมอกควันภาคเหนือเนี่ย
ครับ
พอใส่ปุ๊บเราต้องเติมเรื่องปุ๋ยนะครับเติมเรื่องยาฆ่า
ครับ
ยาฆ่าหญ้า
ครับ
ผมถามว่าปริมาณปริมาณปุ๋ยและยาเคมีเนี่ยที่นำเข้าในประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆใช้สารเคมีอันดับห้าของโลก พอเติมลงไปตรงนี้มันมันไหลไปที่ไหนมันก็ต้องไหลลงน้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นคือระบบการเกษตรแบบไหนที่ในป่าต้นน้ำเนี่ย มันควรจะเป็นระบบการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับระบบนิเวศเช่นวนเกษตรเช่นการเกษตรแบบไร่หมุนเวียนเช่นการเกษตรอื่นๆเยอะแยะมากมายที่ที่เราจะต้องเอามา สร้างนวัตกรรมใหม่ๆผสมกับเรื่องเก่าๆเข้ามาเนี่ยหมายความว่าตอบโจทย์ทั้งเรื่องของนิเวศตอบโจทย์ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องคุณภาพของชีวิต แต่ว่าเงื่อนไขของกฎหมายหลายตัวที่มันเดินช้ามาก กับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ให้ประชาชนและกลุ่มทุนเนี่ยเขา เขามีกระบวนการที่ทำให้มีป่าเนี่ยมันมีการลุกมากขึ้นมากขึ้นโดยพืชเศรษฐกิจตรงนี้อันนี้ผมคิดว่า จริงๆแล้วอยากจะชวนพี่น้องคนเมืองลงพื้นที่นะไปดูไร่หมุนเวียน แล้วไปดูพืชไอ้ที่พื้นที่ที่มันมีการทำพืชเศรษฐกิจทำให้ ความสูญเสียทางธรรมชาติยังไงให้ไปเทียบฮะผมยินดีที่จะ พี่น้องคนกรุงเทพนะฮะคนไหนก็ได้ที่ไปผมยินดีที่จะพาไป นะครับ
เมื่อกี้ตอนพี่มานพแชร์ให้ฟังว่าเนี่ยกระต่ายอยู่กับไร่ปีที่หนึ่งเก้งหมูป่าไปอยู่กับปีที่สี่เก้งกวางไปอยู่กับปีถัดๆไปที่แบบเออผมฟังแล้วผมเห็นภาพมากนะคือถ้าไม่มีสสแบบพี่มานพเนี่ยผมเชื่อเลยสภาคนที่มีแต่คนเมืองไม่มีทางเข้าใจ ทีเนี้ยกลับมาปัญหาเราก็คือเราพยายามพูดให้ชัดๆว่า เราเชื่อว่าองค์ความรู้หรือสิ่งที่กลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มชนดั้งเดิมเขาอยู่กับตรงนั้นอยู่กับธรรมชาติมาหลายร้อยปีก่อนอ่ะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีความเป็นรัฐไทยความเป็นกฎหมายไทยเข้าไปประกาศว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อุทยานเนี่ย
ครับ
เขาก็อยู่กับป่ามาได้อย่างอุดมสมบูรณ์แต่ศัตรูสำคัญที่สุดของป่าไม้ไทยก็คือเรื่องของระบบเศรษฐกิจและกลุ่มทุนอันนี้ชัดเจน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ผมว่าฟังจากพี่มานพเนี่ยผมได้ความรู้เรื่องนี้ชัดเจนเลย
อืม ใช่ครับ
ทีนี้พอเราเห็นตรงนี้เป็นปัญหาแล้วเนี่ยอยากจะเสนอทางออกผมทราบมาว่าพี่มานพเองเนี่ยเป็นคนที่เป็นสสคนหนึ่งที่มีความรู้ทั้ง
ครับ
ในด้านพื้นที่แล้วก็ในด้านของระบบกฎหมายศึกษาเรื่องทุกอย่างมาเยอะ
ครับ
เรามองว่าทางออกของปัญหาเนี้ยคือเราต้องแก้กฎหมายยังไงบ้างในฐานะของของฝ่ายนิติบัญญัติครับ
จริงๆแล้วเท่าที่พอเป็นเครื่องมือได้ตอนนี้นะครับผมว่าพรบอุทยาน ปีหกสองเนี่ยในมาตราที่หกสิบสี่เนี่ยครับเขาก็
อืม
เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยครับเข้าไปพิสูจน์ว่าอยู่มา ก่อนที่อุทยานจะประกาศไหมถ้าพิสูจน์แล้วอยู่มาก่อนเนี่ยก็คือ ก็จะมีการคล้ายๆว่าอนุโลมหรือว่าให้ได้สิทธิ์ในการอยู่พื้นที่และใช้ประโยชน์แต่บันไดขั้นที่สองว่าจะใช้ประโยชน์ยังไงให้ยั่งยืนไม่กระทบกับระบบนิเวศอันนี้ค่อยมาวางแผนซึ่งหมายความว่าหนึ่งอุทยานหนึ่งพื้นที่ป่าเนี่ยก็จะต้องมีคณะกรรมการมาวางแผนว่ากิจการไหนแบบที่ไม่ไม่ควรทำกิจกรรมไหนแบบที่ที่ควรจะทำเช่นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ควรจะเกิดแต่ถ้าเป็นพืชเศรษฐกิจและมีการใช้สารเคมีเนี่ยควรจะยุติไหม
อืม
หรือว่าจะต้องจับมือกับเช่นเราทำเป็น ฟาร์มออร์แกนิกไหมเพื่อจะได้เชื่อมโยงกับคนในเมืองอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ อันนี้ก็คือในพรบอุทยานเนี่ยพรบอุทยานปีหกสองเนี่ยเขาก็เปิดพื้นที่ไว้ซึ่งผมเข้าใจว่าช่วงนี้อยู่ในกระบวนการอยู่
อืม
นะครับแต่พอบันไดขั้นที่สองว่าจะใช้ประโยชน์ยังไงยั่งยั่งยืนเนี่ยผมคิดว่า ต้องอาศัยพลังทั้งกลไกของรัฐ ประชาชนและภาคธุรกิจช่วยมาคิด
อืม
ว่าถ้าจะให้ป่ากับคนอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนเนี่ย มันต้องหนุนเสริมกันยังไง
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้อันนี้เท่าที่เครื่องมือที่มีอยู่นะฮะแต่ถ้าระยะยาวเนี่ยผมคิดว่า จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการระบบการกระจายอำนาจ
อืม
บางทีเนี่ยไอ้กฎหมายแต่ละตัวเนี่ยคือทุกอย่างมันไปจบที่อธิบดีหรือมติครม.นะ
ครับ
ครับ
คือมันก็เลยทำให้ผู้ปฏิบัติงานระดับพื้นที่ระดับจังหวัดเช่น หัวหน้าอุทยานหรือผู้ว่าอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะทำแผน
ครับ
ให้มันสอดคล้องกับพื้นที่ได้ผมคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีระบบ ถ่ายโอนอำนาจหรือกระจายอำนาจให้มันอยู่ในพื้นที่ให้เยอะที่สุด
ครับ
ซึ่งหมายความว่ามันต้องใช้หลักการทั้ง ทั้งฝ่ายปกครองฝ่าย พื้นที่ท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยช่วยกัน มามาออกแบบหรือมาสร้างกลไกร่วมกันนะครับ
ครับ
คือวันนี้ผมเชื่อว่า ไม่มีพระเอกคนไหนที่จะรักษาพื้นป่าได้แล้ว
ครับ
มันต้องเป็นเรื่องของ ทั้งคนในเมืองคนในป่ามันต้องช่วยกัน
ครับ
นะครับทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆต้องช่วยกันถ้าปล่อยให้ใครเป็นพระเอกเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มีอยู่แล้วณวันนี้ครับ
อืม
อืม
อืม ครับ แล้วตัวร่างกฎหมายฉบับหนึ่งที่ผมคิดว่าก็อาจจะเกี่ยวข้อง
ครับ
บ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือตัวพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์
ครับ
ครับ
ใช่ไหมพี่พี่มานพลองแชร์นิดนึง
ที่ ที่พระพี่มานพเพิ่งออกข่าวไปไหนลองลองเล่าให้ผู้ฟังฟังหน่อย
อ่า
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าเราในฐานะพรรคการเมืองเนี่ยเราริเริ่มทีหลัง
ครับ
มันมีกลุ่มประชาชนเช่นสภาชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยเขาเริ่มก่อนนะครับ
ครับ อืมครับ
แล้วก็มีของ ศูนย์มนุษย์สิรินธร
ครับ
อืม
นะครับ กฎหมายฉบับนี้มันต้องออกเพราะว่าในมันเป็นกฎหมายบังคับภายใต้การปฏิรูปประเทศนะฮะ
อืม
คือในมาตรารัฐธรรมนูญมาตราที่เจ็ดสิบมันมีการรับรองเรื่องชาติพันธุ์ไว้อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องออกกฎหมายฉบับนี้ ครม.ก็ต้องออกกฎหมายฉบับนี้แต่ว่ากระบวนการที่มันเกิดก่อนตรงนี้ก็คือตั้งแต่ปีห้าสามปีห้าห้าแล้วเนี่ยก็คือสภาชนเผ่าพื้นเมืองนะครับพยายามจะดันให้มันมีพรบสภาชนเผ่าพื้นเมือง
ครับ
นะครับทีนี้เท่าที่ผมทราบมันก็จะมีร่างของ รัฐบาลเออร่างของครม.ซึ่งศูนย์มนุษย์ดำเนินงาน
ครับ
ครับ
ร่างของสภาชนเผ่าแล้วในกรรมาธิการชาติพันธุ์เนี่ยก็มีอีกร่างหนึ่งซึ่งซึ่งมีมีคณะทำงานหลาย หลายพรรคมันเป็นกรรมาธิการนะ
ครับ
ในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยผมผมผมเองแล้วก็
อืม
ฝ่ายเลขาทีมงานเนี่ยคุณเติ้ลเนี่ยก็ช่วยกันดูเนี่ยนะครับว่า
ครับ
เราก็มีร่างของพรรคเหมือนกัน
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นมิติใหม่ที่ ทุกคนให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็ หลายๆฝ่ายก็จะนำสู่สภาและสุดท้ายก็อาจจะมีกรรมาธิการร่วมเอาทุกร่างมาดูด้วยกัน
ครับ
ครับ
อันนี้โดยเป้าหมายทีนี้ในเนื้อหาที่เราร่างเนี่ย
อืม
ในส่วนของพรรคเนี่ยมันมีเนื้อหาอยู่หลักๆอยู่สอง สองประเด็นนะฮะประเด็นแรกคือการรับรองและยอมรับว่ามันมีกลุ่มชาติพันธุ์และ ชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองจริงๆซึ่งในระดับพื้นที่อาจจะต้องออกเป็นเขตวัฒนธรรมพิเศษเขตวัฒนธรรมเฉพาะเพราะมันมีความแตกต่างมีความหลากหลาย
ครับ อืม อืม
ส่วนที่สองเนี่ยคือให้มันมีกลไกสภาหรือกลไกความร่วมมือ กลไกจัดทำแผนงานร่วมกับหน่วยงานกลไกประสานงานอะไรพวกนี้อันนี้เนื้อหาจริงๆมีแค่อยู่สองเรื่องครับครับ
อืม ครับ
ครับก็คือคือในฐานะของปัญหาของตัวบางกอยเนี่ย
ฮะ
เราก็มีการเข้าไปทำงานในกรรมาธิการเพื่อเหมือนกับช่วย ช่วยเหลือเอ่อเหมือนกับเอ้ยปกป้องคุ้มครองพี่น้องอยู่แต่ในระยะยาวเนี่ยเราก็มีการยกร่างกฎหมายอยู่ด้วยนะครับผมว่าจริงๆมันอาจจะเป็นครั้งครั้งแรกนะที่ที่อย่างที่บอกว่าเอ่อพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยเรามีสสปีกชาติพันธุ์อยู่
ใช่ครับ ครับ ไม่ครับ ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็มีเอ่อมีสสตัวแทนเนี่ยเข้ามายกร่วมยกร่างกฎหมายตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับเพื่อให้มันเป็นกฎหมายที่คุ้มครองเนี่ยให้มันแก้ปัญหาอีกทั้ง สี่พัน ชุมชนเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาเดียวกัน
ครับ
กับที่ชุมชนบางกอยเจอ
อืม
นะครับผมว่าก็เป็นเรื่องที่ ต้องติดตามกัน
อืม
ครับจริงๆแล้วครั้งแรกของรัฐสภาไทยที่มีกรรมาธิการสามัญมีคำว่าชาติพันธุ์นะครับ อันนี้ก็
เป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราพวก
เป็น
ใช่ครับ
เราไปไปผลักดันกัน
สมัยนี้เลยสภาสมัย
ใช่ครับ
อืม
สมัยแรก
ก็คือทางสภาชนเผ่าพื้นเมืองผมจำได้ตอนนั้นผมยังผมยังไม่ได้เป็นสส
ครับ ครับ
ผมก็ยังอยู่ในปีกงานเครือข่ายชาติพันธุ์ของพรรคอนาคตใหม่ ก็ไปนั่งคุยกับทางสภาชนเผ่าพื้นเมือง
ครับ
นะครับ แล้วก็ ทำประเด็นขึ้นมาก็ไปยื่นที่สภา ที โอ ที ผมจำได้ แล้วก็นั่นเป็นภารกิจของสส
ครับ
ก็เข้าใจว่าหลายพรรคนั่นแหละครับเขาไปคุยกันในสภาว่า
ครับ
สภาชุดนี้ควรจะมีกี่กรรมาธิการกี่ชุดอะไรพวกนี้และสุดท้ายเนี่ยผมเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ครั้งประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือว่ามีคำว่าชาติพันธุ์อยู่ในกรรมาธิการสามัญ
ครับ อืม อืมก็คือจากเดิมจะเป็นแค่เด็กสตรี
นะครับ ใช่ครับ
อ่าผู้พิการคราว
อืม
ครับ
นี้ก็มีคำว่าชาติพันธุ์กับผู้มีอ่าความหลากหลายทางเพศ
ครับ ใช่ครับ
อ่านี่ก็เป็นเป็นผลงานของเราชัดเจนที่เรา
อืม
ใช่
พยายามขับเคลื่อนให้ประเด็นเหล่านี้เนี่ย
ครับ
เอ่อมีการพูดถึงมีการเอ่อกลไกในการรับฟัง
ครับ
แล้วก็สะท้อนในสภาเนี่ยชัดเจนเนาะ
อืม
ก็เดี๋ยวรอรอดูกัน
อืม
ว่าร่างกฎหมายนี้เนี่ยพวกเราก็มั่นใจว่า
อืม
เป็นอันนึงที่ในระยะยาวเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาให้กับกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ได้
ครับ
ครับ
นะครับแต่จริงๆเอ่อก็วันนี้จริงๆอยากเจตนาคืออยากมาเล่าให้คน
อืม
คนผู้ฟังฟังแหละซึ่งก็เข้าใจว่าผู้ฟังก็เป็นอาจจะเป็นคนเมือง
ครับ
อ่ะ
ส่วนใหญ่
เอ่อความ
อ่ะ
ส่วนใหญ่
ความคืบหน้าวันนี้นะฮะ วันนี้วันอังคารมันมีการประชุม เอ่อ มติครม.นะฮะ
ครับ
มติครม.กรณีบางกลอยเนี่ยก็คือ
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงนามแต่งตั้ง
อืม
คณะกรรมการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ เอาคนที่เป็นกลางนะฮะ
อืม ครับ
อืม
ทั้งนักวิชาการ ทั้ง ภาคประชาสังคม หลายๆส่วนเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น
ครับ
กรรมการศึกษาปัญหาลงรายละเอียด แล้วก็เพื่อที่จะเสนอแนวทาง
อื
อืม
อันนี้ผมคิดว่าก็เป็นความคืบหน้า
ม ครับ
ต้องขอบคุณที่สุดก็คือว่าเครือข่าย Save บางกลอย
ครับ
อืม
เอ่อ องค์กรที่เรียกตัวเองว่า P-Move
ครับ
นะครับ เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการ ทำให้พี่น้องประชาชนที่มีปัญหากับฝ่ายตัดผู้ตัดสินใจคือรัฐบาลเนี่ยมาเจอกัน
ครับ ครับ อืม
อันนี้ต้องขอบคุณหน่วยงานเหล่านี้ องค์กรเหล่านี้
ครับ
แล้วก็ผู้สนับสนุนและผู้ที่ ให้กำลังใจให้ความห่วงใยนะครับผมผมคิดว่า
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีเฉพาะ ชนชาติใดชนชาติหนึ่งนะฮะ
อืม
คือประเทศไทยมันมันเป็นสังคมแบบพหุวัฒนธรรมอะฮะ
อืม
ครับ
อย่างคุณเติ้ลเอง
อืม
เอ่อคุณเท่งเนี่ยผมคือว่าถ้าสืบเชื้อสายผมคิดว่าต้องมีเชื้อสายที่คือความเป็นไทยแท้อยู่ที่ไหนเราไม่รู้ฮะ
ครับ
อืม
อย่างผมเป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง
อืม
ครับ
คุณเติ้ลอาจจะมีเชื้อสายจีนใช่ไหมครับเชื้อสายมอญเชื้อ
จีนจีนแน่นอนนะ
จีนนะจีนแน่นอนครับ
สายเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้นแต่ว่ามันเป็นข้อดีของสังคมไทยที่ไม่สามารถที่ คือคือวัฒนธรรมมันไหลหากันได้ฮะ
ครับ
อย่างคนไทยมีทั้งตรุษจีนมีคริสต์มาสมีทุกอย่างนะฮะผมก็จะว่านี่การเป็นผสมผสานได้ดีมากสังคมไทยแต่ถ้าเราไปประเทศที่อื่นนะไปดูนะครับวัฒนธรรมก็จีนก็จีนเลย
ครับ
เอ่อ เอ่อเอ่ออินเดียก็อินเดียเลย
อืม
นะครับแต่ของไทยเนี่ยผมคิดว่ามันมีการผสมผสานเรื่องนี้ผมคิดว่า
ครับ
มันเป็นข้อดีนะฮะ
ครับ
ที่ในประเทศไทยเรามีชนชาติต่างๆเนี่ยไม่น้อยกับห้าสิบหกชนชาติอยู่
อืม
อืม
ทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
อืมอืมครับก็จริงๆประเด็นเนื้อหาสาระวันนี้ที่มาแชร์กันแล้วก็ได้ตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างพี่มานพมาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยเป็นการตอกย้ำให้ท่านผู้ฟังฟังอย่างชัดเจนที่สุดนะครับว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของทุกคน
ครับ ใช่ครับ
เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ว่าเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตอะถ้าวันนี้เราเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดก็คือกฎหมายที่ออกมาจากรัฐกลางเนี่ยมันไปกดทับหรือมันไปสร้างปัญหาให้กับกลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มที่เขาเป็นชนเผ่าพื้นเมืองอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับก็ผมว่าวันนี้เนื้อหาสาระมาก็พอประมาณแล้วนะกำลังดี
ครับ
นะครับก็อยากให้พี่มานพฝากทิ้งท้ายท่านผู้ฟังนิดนึงก่อนที่จะจากรายการกันไปครับ
ครับก็ผมในฐานะคนชายขอบคนที่เป็นพี่น้องชาติพันธุ์ผมก็คือส่วนหนึ่งของสังคมไทยนะครับแล้วก็ เราเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมแล้วก็ถ้าเราดู เราสืบต้นตระกูลตัวเองนะครับผมเข้าใจว่าทุกคนจะมีเชื้อสายทางใดทางหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเรื่องดีนะครับการมีความหลากหลายของชนชาติพันธุ์ก็ไม่ต่างจากกัน ที่ป่ามันมีความหลากหลายครับมันย่อม มากด้วยองค์ความรู้มากด้วยปัญญาเราอาศัยโอกาสนี้เราอาศัยศักยภาพนี้มันเติมเต็มให้ขับเคลื่อนสังคมไทยร่วมกันแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในเมืองนะครับถ้าอยากจะ ไปสัมผัสวิถีชีวิตบนดอยจังหวัดไหนพื้นที่ไหนหรืออยากจะเรียนรู้ที่ไหน นะครับผมยินดีเลยครับ ฝากทางท่านสสวรภพกับสสเท้งนะครับว่าเราพร้อมที่จะพาพี่น้องคนเมืองลงไปเจอกับพี่น้องที่อยู่ในป่าในดอยได้ครับ
ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ
ได้
ครับ
ขอ
ครับขอบ
ฝากติดตามรายการเราต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าอยากรู้ว่าทำไมการเมืองถึงเป็นเรื่องใกล้ตัว อย่าลืมมากดติดตาม กด subscribe เพื่อรับฟังรายการของพวกเราได้ที่
YouTube Apple Podcast Spotify หรือช่องทางอื่นๆที่ทุกท่านสะดวกอย่าง จูฟ ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการติดตามการทำงานของพวกเราสองคนอย่างใกล้ชิดเพื่อทำให้การเมืองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้น
ก็เข้าไปกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจของพวกเราได้ที่ สสเท้ง ณัฐพงษ์เลืองบรรยาวุฒิ และ สสเติ้ล วรภพ วิริยโรจน์
แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ